ก่อนจะรับชมคลิปอ่านก่อนนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปชักชวนการลงทุนนะจ๊ะ เอาละครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kwaii Crypto นะครับ วันนี้อยู่กันกับเกม A3 Still Alive กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการซื้อ Red IR ผ่าน Marketplace ของตัวเกมกันนะครับ ก็เพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสาร และวิธีการเล่นเกมใหม่ๆของทางช่อง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เพื่อนเข้ามาที่เว็บไซต์ Marketplace ของเกม A3 Still Alive ก่อนนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอกับหน้าต่างนี้เลยนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ ให้เพื่อนทำการล็อกอินสมาชิกด้านขวามุมบนตรงนี้ก่อนนะครับ ก็หลังจากที่เราล็อกอินเสร็จเรียบร้อยนะครับ ชื่อตัวละครก็จะขึ้นตรงด้านนี้นะครับ ถัดมานะครับให้เพื่อนเลือกแพ็คเลยนะครับ ว่าเพื่อนต้องการจะซื้อแพ็คไหนนะครับ ยกตัวอย่างของผมนะครับจะซื้อแพ็ค120 Red IR นะครับ ก็กด buy ตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่กด buy นะครับ ก็ให้ยืนยันคำสั่งซื้ออีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยการกด buy นะครับ ถัดมานะครับก็เลือกตัวละครเลือกเซิร์ฟเวอร์ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กด purchase ได้เลยครับ ก็หลังจากที่เรากด purchase เสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะมีให้เราเลือก 2 อย่างวิธีการชำระเงินนะครับ นั่นก็คือผ่านบัตร credit card หรือผ่าน PayPal นะครับสำหรับวันนี้นะครับจะมาสอนวิธีการซื้อผ่านแอปพลิเคชัน True Wallet นะครับ ก็กดเครดิตกับเดบิตตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่กดแล้วนะครับ ให้เพื่อนเข้าไปที่แอปพลิเคชัน True Wallet นะครับ ก็หลังจากที่เพื่อนเข้ามาที่แอปพลิเคชัน True Wallet เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้กดคำว่าฉันด้านขวามุมล่างตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนเลื่อนหาคำว่า WeCard to Digital Card ของฉันนะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนกดคำว่าดูเลขบัตรนะครับ เมื่อกดดูเลขบัตรเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เพื่อนนำเลขมากรอกเลยนะครับ เหมือนการใช้บัตรเครดิตทั่วๆไปนะครับ นั่นคือเอาเลขข้างบนมาใส่ตรงนั้น แล้วก็วันเดือนปีเกิด แล้วก็เลขรหัสยืนยันนะครับ กรอกให้เรียบร้อยเลยนะครับ เมื่อกรอกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เพื่อนติ๊กตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นการเซฟการ์ดในการใช้ครั้งถัดไปนะครับ หรือว่าจะติ๊กก็ได้ไม่ติ๊กก็ได้นะครับ ถัดมานะครับให้เพื่อนใส่อีเมลให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อใส่อีเมลเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนกด Pay Now ได้เลยนะครับ เมื่อกด Pay Now เสร็จเรียบร้อยนะครับ รหัส OTP จะไปเด้งในโทรศัพท์ของเพื่อนนะครับ ก็ให้เพื่อนนำรหัส OTP มาใส่นะครับ เมื่อใส่รหัส OTP เสร็จเรียบร้อยก็กด Submit ได้เลยนะครับ เอาละครับ การสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันชื่อ Complete Payment นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หลังจากที่เพื่อนซื้อเสร็จเรียบร้อยนะครับ สิ่งที่เราซื้อไปนะครับ จะไปอยู่ในจดหมายของตัวเกมนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเปิดตัวเกมได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการหยิบออกมาจากจดหมายนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการซื้อ Red IR ผ่านหน้าเว็บไซต์ Marketplace ของตัวเกมครับ ซึ่งขั้นตอนวิธีการใช้งานก็ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆสามารถลองทำดูได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน หากใครมีคำถามสงสัยตรงไหน หรือต้องการให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมนะครับ สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ หรือถ้าไม่กล้าคอมเมนต์นะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ที่แฟนเพจ Facebook นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ บ๊ายบาย